จันทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัด นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ข้าราชการตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสมาคม องค์กรภาคเอกชน ข้าราชการ ประชาชน นักเรียนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรี ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยร่วมพิธีทำบุญถวายพระราชกุศลพระราชธรรมเมธี รักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า นำพระภิกษุสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ ผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลเจริญพระพุทธมนต์ บทถวายพรพระ ผู้ว่าราชการจังหวัด และภริยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการถวายเครื่องไทยธรรม ทอดพระไตรจำนวนสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ภูษาโยง พระสงฆ์อนุโมทนา หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดจันทบุรี ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป โดยสิ่งของที่ตักบาตรในครั้งนี้จะรวบรวมและส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานต่อไป